วัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาทำแกงอ่อม แกงอ่อมไก่ ใส่หน่อไม้ดองนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกแกงที่ตำเองนะคะ จะมีข่าตะไคร้ พริกแห้ง หอมกระเทียมตำนะคะตำพอแหลกนะคะตำไม่ละเอียดมากนะคะ โอเคนะคะ ตามด้วย หน่อไม้ดองเป็นเส้นๆหน่อไม้เส้นๆนะคะ จะมาแกงไก่จ้ะ อันนี้เป็นเนื้อน่องไก่นะคะ มีแต่น่องไก่นะคะ มีแต่เนื้อน่องไก่นะคะ ไม่มีกระดูกจ้ะ เป็นคนที่ไม่กินกระดูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวต้นหอมแล้วก็จะมีต้นหอมผักชีลาว แล้วก็มีใบมังลักในนี้นะคะ เรามาทำกันเลยจ้าโอเค นี่ก็จะเป็นกระทะนะคะ ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปหนึ่งถ้วย ตามด้วยน้ำพริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปจ้า ตามด้วยน้ำพริกแกง ใส่ลงไป เราจะมารวนไก่นะคะ แกงอ่อมจ้า แกงอ่อมไก่ หน่อไม้ดอง แกงแบบบ้านๆ แกงอ่อมไก่หน่อไม้ดอง ใส่ไก่เข้าไปเลย โอเค โอเค ใส่ไก่เข้าไปเลยไม่ว่ากันนะคะ ก็มารวนมารวน โอเค กลิ่นหอมมากเลยจ้า โอเค ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป ใส่ชูรส ใส่น้ำมะขามเปียก รวนจ้ารวน โอเค ใส่ใบมะกรูดเข้าไปเลย ใบมะกรูดแล้วก็แห้งหมดแล้วจ้ะโอเค กลิ่นหอมมาก น้ำปลาเดี๋ยวค่อยใส่ เพราะว่าตำน้ำพริกแกงเนี่ยใส่เกลือไปแล้วใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแล้วมันก็จะเค็ม เพราะว่าหน่อไม้ดองเนี่ยมันก็จะมีรสเค็มนะคะเดี๋ยวเรามาเติมทีหลังจ้ะ ถ้าไม่พอเค็มเรามาเติมทีหลังได้นะคะ โอเค จากนั้นก็ใส่น้ำเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำเข้าไป โอเค ใส่นิดนึง โอเคจ้า ทีนี้ก็รอให้เดือดแล้วมาใส่ เดี๋ยวเรามาใส่ หน่อไม้ดองจ้ะเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาจ้าเริ่มจะเดือดแล้วใส่หน่อไม้หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ที่ ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ลวกแล้วนะคะหน่อไม้ที่เราต้มแล้วนะคะ หน่อไม้ดองเนี่ยเอาไปล้างน้ำแล้วก็เอาไปลวกอีกทีหนึ่งแล้วก็เรามาล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคต้มต่อไปเรื่อยๆ ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวมาชิมจ้ะ มาจ้าต้มไปสักพักหนึ่งเรามาชิมดูก่อนนะคะ ยังไม่พอปลาร้า ใส่ปลาร้าไปอีกจ้ะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา โอเค เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จ้า ยังไม่ได้ที่นะคะ รอให้น้ำน้อยกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะมาใส่ผัก ใส่ผักก็โอเค พอดีแล้วจ้ะ ชิมดูก่อนนะคะ อร่อย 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 โอเค โอเค ต้มอีกสัก 5 นาทีนะคะ มาจ้า มาจ้า เราจะมาใส่ผัก ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็จะมีใบแมงลักใส่ลงไปนะคะ โอเค ปิดไฟได้เลยจ้า ใส่ลงไปก็ปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมจ้า เดี๋ยวมาชิมจ้า พอดีพอดีเลยนะคะ ชิมดูก่อนจ้า อร่อยมาก อร่อย อร่อย อร่อยแซ่บมากเลยจ้ะ แซ่บแซ่บ โอเคจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค 再見啦大家，希望大家鍾意啦嚇。呢個咧就係泰東北菜㗎，อีสาน菜㗎。因為我冇解釋俾大家聽係煮乜嘢啊，煮อีสาน菜㗎呢度。有酸筍啦，有雞啦，有冚唪唥好多嘢嘅嚇。ก็อันนี้ก็จะเป็นแกงอ่อมไก่ แกงอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ดอง ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็จะมีใบแมงลักนะคะ แซ่บอีหลีจ้า แซ่บหลายหลาย โอเคจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย